สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่แบบว่าหลายคนสนใจมากๆเลยนะคะ เรื่องหุ่นนาฬิกาทราย
ครับผม
ก็คือรูปร่างที่ช่วงบนกับช่วงล่างดูสมดุลกันนะคะ แล้วก็มีเอวคอดๆนะคะ เราก็ไปรวบรวมข้อมูลมาหลายแหล่งเลย มีทั้งแนวคิด แล้วก็เคล็ดลับที่น่าจะเอาไปลองทำตามได้ มาดูกันค่ะว่าจริง ๆ แล้วหัวใจสำคัญมันคืออะไร
ครับ หุ่นทรงนาฬิกาทรายนี่เป็นที่พูดถึงกันเยอะจริงครับ เพราะมันดูเป็นสัดส่วนที่สมดุลเนอะ ข้อมูลที่เราดูกันมาก็เน้นว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องผอมอย่างเดียวนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
แต่มันคือการสร้างสัดส่วนที่พอดีพอดีระหว่างไหล่เอว แล้วก็สะโพก ซึ่งก็ต้องอาศัยหลายอย่างประกอบกัน ทั้งเรื่องกิน การออกกำลังกาย แล้วก็ไลฟ์สไตล์โดยรวมด้วยครับ
งั้นเราเริ่มที่เรื่องอาหารก่อนเลยดีไหมคะ ดูเหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆเลย
ได้เลยครับ
ข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยชี้ไปทางเดียวกันเลยค่ะ คือต้องลดไขมันสะสมก่อน เขาแนะนำให้ลดแคลอรี่ลงวันละประมาณสัก 500-700 แคลอรี่
ครับ
เพื่อให้น้ำหนักค่อยๆ ลดลงแบบสุขภาพดีประมาณอาทิตย์ละครึ่งโลถึง 1 กิโล
อืม อันนี้เป็นหลักการที่ดีเลยครับ ค่อยเป็นค่อยไป
แต่เขาก็ย้ำนะคะว่าไม่ควรจะต่ำกว่า 1,200 แคลอรี่ต่อวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราออกกำลังกายด้วยเนี่ย ก็ต้องกินให้พอ
ถูกต้องเลยครับ ประเด็นเรื่องแคลอรี่นี่สำคัญ แต่ว่าคุณภาพของอาหารก็สำคัญไม่แพ้กันเลย ข้อมูลเน้นมากๆเรื่องลดน้ำตาล
อ๋อ น้ำตาลนี่ตัวหลักเลย
ครับ พวกน้ำตาลทรายขาว น้ำเชื่อม หรือที่แฝงมาในอาหารแปรรูป เครื่องดื่มหวานๆเนี่ย ควรลดเลย แล้วก็หันไปเน้นพวกผักผลไม้สดเยอะๆหน่อย
เช่นอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ก็อย่างเช่นอะโวคาโด ผักใบเขียวต่างๆ เบอร์รี่ แล้วก็พวกคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะครับ อย่างข้าวกล้อง ธัญพืชไม่ขัดสี พวกนี้ให้พลังงานดีกว่า
อืม ให้พลังงานสม่ำเสมอ
ใช่ครับ แล้วก็ไขมันดีจากถั่ว จากปลา โปรตีนก็เลือกที่ไม่ติดมัน อย่างอกไก่ ปลา เต้าหู้ หรือกรีกโยเกิร์ตก็ได้ โปรตีนสูงดี
แล้วเรื่องใยอาหารล่ะคะ เห็นข้อมูลพูดถึงเหมือนกัน
อ๋อ ใช่ครับ ใยอาหารหรือไฟเบอร์เนี่ยควรเพิ่มให้ได้สัก 25-35 กรัมต่อวัน จะช่วยให้อิ่มนานขึ้น
ลดการกินจุบจิบได้
ครับผม มาจากพวกผักถั่วธัญพืชต่างๆ นี่แหละครับ แต่ว่ามีข้อควรระวังนิดนึงคือ ค่อยๆ เพิ่มนะครับ อย่าเพิ่มพรวดพราด ไม่งั้นอาจจะท้องอืดได้
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจเลย
แล้วก็อย่าลืมเรื่องสำคัญเลย คือดื่มน้ำเปล่าให้พอ อย่างน้อยๆวันละ2ลิตรครึ่งเนี่ยกำลังดีครับ แล้วก็ลดพวกแอลกอฮอล์ด้วยก็ดี
โอเคค่ะ พอคุมอาหารได้ที่แล้ว step ต่อไปก็ต้องเป็นการออกกำลังกายแล้วล่ะค่ะ อันนี้ข้อมูลก็เน้นว่าสำคัญมากเหมือนกัน
ครับผมสำคัญมาก
ทั้งช่วยเผาผลาญไขมัน แล้วก็ช่วยสร้างกล้ามเนื้อให้หุ่นมันดู firm ขึ้น ได้รูปทรงสวยๆ เขาแนะนำให้ออกกำลังกายแบบ cardio ตั้ง 5-6 วันต่อสัปดาห์เลยนะคะ
โหเกือบทุกวันเลย
ใช่ค่ะ ครั้งละอย่างน้อย 15-60 นาที หรือถ้าเวลาไม่พอจริง ๆ อาจจะแบ่งเป็น 2 ช่วง ช่วงละ 30 นาทีก็ได้ แล้วก็มีพูดถึง interval training ด้วยค่ะว่าเหมือนจะช่วย burn ไขมันได้เร็วกว่า
ใช่ครับ interval training หรือการออกกำลังกายแบบสลับความเข้มข้นสูงต่ำเนี่ยช่วยเรื่องเผาผลาญได้ดีมากจริง ๆ แต่หัวใจสำคัญเลยนะครับ คือการผสมผสาน
ผสมผสานยังไงคะ
คือ cardio เนี่ยมันช่วยลดไขมันโดยรวมใช่ไหมครับ แต่การจะปั้นหุ่นนาฬิกาทรายเนี่ยมันต้องเน้นฝึกกล้ามเนื้อเฉพาะส่วนด้วย เพื่อสร้างสัดส่วนที่เราต้องการ
อ๋อ ค่ะค่ะ มีท่าแนะนำไหมคะ
มีครับ ข้อมูลระบุไว้หลายท่าที่น่าสนใจเลย อย่างแรกเลย squat อันนี้ basic แต่สำคัญมาก
ขาดไม่ได้เลย
ครับ ช่วยสร้างกล้ามเนื้อก้น สะโพกให้ดูกลมกลืน รับกับช่วงไหล่ เวลาทำก็เกร็งหน้าท้องไว้ หลังตรงๆ ทำช้าๆ จะโดนกว่า
ค่ะ
แล้วก็มีท่า step ups หรือก้าวขึ้นลงบันได หรือใช้เก้าอี้ก็ได้ อันนี้ช่วยทั้งก้นทั้งต้นขาเลย
อืทำให้ช่วงล่างดูดีขึ้น
ครับผม แล้วก็ขาดไม่ได้คือ plank ทั้งแบบธรรมดาแล้วก็ side plank ที่นอนตะแคงแล้วยกตัวขึ้น
อันนี้เน้นแกนกลางลำตัว
ใช่ครับสำคัญมากสำหรับเอวคอดคอดแล้วก็มีวิดพื้น push up อันนี้ช่วยช่วงบนไหล่ หน้าอกให้ดูสมส่วน
อืม
อีกท่าที่น่าสนใจคือ clamshells ครับ ที่นอนตะแคงงอเข่า แล้วเปิดเข่าบนขึ้น อันนี้จะเน้นสะโพกด้านนอกโดยเฉพาะเลย
โห ท่าเฉพาะส่วนนี้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
แล้วก็นอกจากท่าพวกนี้ การเล่น weight training สัก 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ก็จำเป็นนะครับ พอไขมันลดแล้ว กล้ามเนื้อที่สร้างไว้มันจะเห็นชัดขึ้นทำให้หุ่นดูคมชัดขึ้น
ค่ะ
แล้วก็มีอีกเทคนิคคือ ลองเปลี่ยนรูปแบบการออกกำลังกายไปเรื่อยๆ ที่เขาเรียกว่า muscle confusion นะครับ
อ๋อ ให้กล้ามเนื้อมันไม่ชิน
ประมาณนั้นครับ อาจจะไปเข้าคลาสเต้น โยคะ ว่ายน้ำ หรือเล่นกีฬาอื่นบ้าง ร่างกายจะได้ถูกกระตุ้นอยู่เสมอ
เข้าใจเลยค่ะ คือต้องทั้งคุมอาหาร แล้วก็ออกกำลังกายแบบผสมผสาน ทั้ง cardio ทั้ง weight ทั้งท่าเฉพาะส่วนควบคู่กันไปหมดเลย
ถูกต้องครับ
แต่มันยังมีปัจจัยอื่น ๆ อีกใช่ไหมคะ ที่แบบว่าส่งผลเหมือนกันอย่างเรื่องการนอน
ใช่ครับ เรื่องการนอนนี้ข้อมูลก็พูดถึงเหมือนกัน ควรนอนให้ได้ 7-8 ชั่วโมงต่อวัน
โห ต้อง 7-8 ชั่วโมงเลย
ครับ เพราะว่าถ้านอนน้อยเนี่ย ร่างกายมันอาจจะเครียด แล้วก็มีแนวโน้มเก็บไขมันสะสม โดยเฉพาะแถวๆเอวมากขึ้น
อ๋อ เกี่ยวกันด้วยเหรอคะเนี่ย
เกี่ยวครับ แล้วก็เรื่องความเครียดโดยตรงเลย อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน
ทำไมล่ะคะ ความเครียดมันเกี่ยวกับการมีหุ่นนาฬิกาทรายยังไง
คือเวลาเราเครียด ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อคอร์ติซอล ซึ่งเจ้าฮอร์โมนตัวนี้เนี่ย มันดันไปกระตุ้นความอยากอาหาร โดยเฉพาะพวกของหวานๆของมัน
อ๋อ จริงด้วยค่ะ เวลาเครียดๆทีไร อยากกินช็อกโกแลตทุกทีเลย
นั่นแหละครับผลของมันเลย เพราะฉะนั้นการจัดการความเครียด หาวิธีผ่อนคลาย ก็เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลรูปร่างเหมือนกัน
อืม ฟังดูแล้วเป็นเรื่องที่ต้องดูแลทั้งภายในจริง ๆ นะคะ แต่ถ้ามองเรื่องภายนอกล่ะคะ มีอะไรที่พอจะช่วยเสริมบุคลิก ให้ดูมีส่วนเว้าส่วนโค้งได้บ้างไหมคะ แบบว่าช่วยได้ทันทีเลย
มีครับมี ข้อมูลก็มีแนะนำเรื่องการแต่งตัวไว้เหมือนกันนะครับ ช่วยได้เยอะเลย
จริงเหรอคะ ยังไงบ้างคะ
อย่างแรกเลย คือการเน้นช่วงเอวครับ อาจจะใส่เสื้อผ้าแบบ wrap around ที่มันผูกเอวได้ หรือใช้เข็มขัดเส้นเล็กๆ คาดทับชุดเดรส หรือเสื้อตัวยาวหน่อย
อ๋อ ดึงสายตาไปตรงเอว
ใช่ครับทำให้ดูมีเอวมากขึ้น แล้วก็เรื่องการใช้สีสันหรือลวดลายก็ช่วยได้เหมือนกัน
ใช้สียังไงคะ
ก็สมมุติว่าอยากเน้นช่วงบนให้ดูสมดุลกับสะโพก อาจจะเลือกใส่เสื้อสีสว่างๆ หรือมี detail พองๆที่แขน แล้วใส่ท่อนล่างเป็นสีเข้มๆหน่อย
อ๋อ สร้างความสมดุลด้วยสี
ครับ หรือจะใช้ลายทางแนวตั้งก็ได้ ช่วยให้ดูเพรียวขึ้น แล้วก็เลี่ยงเสื้อผ้าที่มันรัดรูปแนบเนื้อไปทั้งตัว อาจจะดูเน้นสัดส่วนก็จริง แต่บางทีมันก็ไม่ได้ช่วยสร้างทรงนาฬิกาทรายเท่าไหร่
แล้วควรใส่แบบไหนดีคะ
เลือกชุดที่เข้ารูปช่วงเอว แต่ว่าปล่อยชายพลิ้วๆหน่อย หรือมี detail ระบาย มี volume ช่วงสะโพกหรือช่วงไหล่ พวกนี้จะช่วยสร้างเส้นโค้งให้ดูสวยงามขึ้นครับ
โอ้โห เทคนิคเยอะเลยนะคะ สรุปแล้วเนี่ย การจะปั้นหุ่นนาฬิกาทรายให้ได้จริง ๆ จังๆ นี่ มันต้องอาศัยความเข้าใจแล้วก็ความสมดุลหลายอย่างเลย ทั้งเรื่องกิน เรื่องออกกำลังกายที่ต้องผสมผสานกันดีๆ
ครับผม
เรื่องการพักผ่อน การจัดการความเครียด และก็ยังใช้เทคนิคการแต่งตัวเข้ามาช่วยเสริมได้อีกทางหนึ่งด้วย ที่สำคัญที่สุดเลยเท่าที่ฟังดู น่าจะเป็นเรื่องความสม่ำเสมอ ความอดทนนะคะ เพราะมันคงไม่ได้เห็นผลในวันสองวัน
ใช่เลยครับ อันนี้สำคัญที่สุดเลย ความสม่ำเสมอ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจจากข้อมูลนะครับ คือไม่ว่าผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยรูปร่างเราจะเป็นไปตามอุดมคติแบบหุ่นนาฬิกาทรายเป๊ะๆหรือไม่ก็ตามเนี่ย
ค่ะ
การที่เราสร้างนิสัยใส่ใจสุขภาพพวกนี้ขึ้นมา ทั้งการกินดีออกกำลังกาย นอนพอไม่เครียด พวกนี้มันส่งผลดีต่อสุขภาพกาย สุขภาพใจโดยรวมของเราอยู่แล้ว
จริงค่ะอันนี้เห็นด้วยเลย
ซึ่งมันอาจจะนำไปสู่ความรู้สึกที่ดีกับร่างกายตัวเองมากขึ้น ในแบบที่เราเป็นจริง ๆ ก็ได้ อันนี้น่าจะเป็นคำถามให้เรากลับไปคิดต่อได้นะครับว่า จริง ๆ แล้วเป้าหมายของเราคืออะไรกันแน่ ระหว่างรูปร่างในฝันกับสุขภาพและความสุขที่มันยั่งยืนกว่า